ายดีทาให้มาเรื่องผีเรื่องดีหลัลบให้มาลบส้มรับฟังบานเช้าเราไต่เนะาะวันนี้เช้าลาไตกะมีเรื่องมาเราสูฟังคือเก่าเนาะน้องมาลับส้มรล้ฟังกันเนาะว่าจะย้องขวัญสำแดงเนาะเขาเรื่องกันเลยเนาะเรื่องก็มีอยู่ว่ามือเนาะ,นะมือพี่เขาสากมือทีแบบห่อจะยายเขาสากเนาะ กัจจมีแบบญา,าติพี่น้องของซาลาไตเนาะแต่ว่าเอยซื้อบ่ไร้รือขอโทรขอภัยเนาะแต่ห้วมันเป็นเรื่องจริงเนาะอยู่บ้านนี้อยู่บ้านท,ที่ซาลาไตอยู่เนาะที่นี่เนาะมือนะเป็นมือเขาสากเนาะเพื่อนเพื่อนกะนอนอยู่เพื่อนเนาะเพิ่นนอนอยู่เพื่อนที่นอนอยู่เพื่อนผู้ดีญาติพี่น้องกะมือนั้นกักจจาย้าเขาสากตีสามเนาะตีสามหล่ะ คือพี่เขาด้วยพี่นอ้องที่มีถึงพี่เขาเนะพี่เขาก็บอกว่าเกิดเหตุยังบูจักนอาองใคกับกำลังเตรียมตัวแบบไปยายเขาสาเนอตีสามเดี๋ยวใคกับเออเตรียมตัวไปยายเขาสาวพวกพวนเนาะพี่พนรุดไปเนาะรุดไปพนก็ขึ้นไปหาน้องสาวเนาะน้องสาวที่นอนองที่เพื่อนแต่พนถือผ้าอยู่เนาะที่นี่ก็ไปขอประตูขอประตูแล้วก็นยางพ่นไปพ้่นมากพ่นไปพ้นป่นมาก น้องสาวก็เห็นแต่กะบริเปดอองมาเนาะก็หัวเป็นพี่น้องกันแต่กะบริเปดอรกมาเพราะว่าเขาถือผ้าถ่องกํลลังสิีออกเนาะที่นี่พวกเพื่อนเขาหาน้องสาวก็ได้เพื่อกลงมาเนาะพี่น้องลงมาจากเพื่อนเพื่อนเนาะเพื่อนน้องสาวมันก็กลับเข้าไปกลับเขาไปอันเหล่าไก่เนาะเหล่าไก่เขาไปทั้งในเหล่าไก่ล่ะเพื่กะ ก็เขาไปกินไก่อย่างนี้นี่ยเนาะเพราะว่าเขาไปกินไก่่หคนเห็นยังไงเนาะก็จะกะบบกก็จะกัดข้อไก่แล้วก็วิ่งออกมาเนาะที่นี่วิ่งออกมาวิ่งออกมาพี่น้องก็ไลยคนแล่นบัสซไปซอยเอาออกมาจากเปอกไก่เนาะที่นี่ไก่มันหันอยู่หันประมาณหาหกตัวแลกกัดกัดข้อเลือดสะออกมาแล้วก็วิ่งออกมาเนาะวิ่งวิ่งวิ่งออกมากัดแล้วก็ดูดูกินเลือดแล้วก็วิ่งออกมาดูกินเลือดแล้วก็วิ่งออกมาเนาะ อยู่มาที่นี่พอพอหองสา้าพอพอซาราเรียนที่เห็นเนาะก็เลยว่ดสิขาไปโสวยร้านแต่ว่าพกยานเนาะพกยานพกกระเล่นนี้เล่นเล่นมือเพื่อนเลยเนาะก็เลือยบริโสวยร้านสามมันร้านกันยังกินอัหาอย่หันด้วยที่นี่คนอยู่บ้านหลยๆคนเขาก็เล่นมากว่าชิมาดึงซอยเนาะดึงกันกับบริวารบรไวเนาะดึงแบบจักเอางแฮมมาเตไซเนาะมันมาพืดมาพืดแบบ มูผู้ใายน้ำกันเป็นซีฟเนาะสุดท้ายก็ลุดมือไปเนาะเขาป้าเขาไปเลยเนาะวันนี้ไปทุกทุกคนมือนะกับโบเรนนอนกันเนาะตั้งแต่ตีสามกับผ้ากันนั่งเซ็ตจังไงดีเนาะวันนี้อย่าแบบไปเห็ดุดอื่นสินะแบบผ้ากนันจะนอนบ่อไรผ้ากันยยางห้าบดคืนเนาะอย่าง้าแต่ตีสามจนหอดแปดมุ้งเสาเนาะกระโบเ็นเนาะที่นี่กับผ้ากันมารวมกันทั้งหมู่บ้านว่าเซ็ตยังไงดีวันนี้ พ่อป่มีวิธีเนาะวันนี้ผ่านไปอีกสองสม,มุ่งเนาะกับฮากันจนหอนองเกายังบูเห็นเนาะที่นี่ผ่านผูทธิซิปมุ่งเสาเนาะข้างกันเมื่อคือกระทูมากเนาะว่าเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วแต่ว่าบริเห็นเป็นคนเนี่ยพี่น้องที่นี่เพิ่นเพิ่อนยางไปได้ประมาณเจ็ดกิโลเนาะคนที่แบบผีเขาเนาะย่างไปหล้วไปเห็นเด็กหน่อยเลียงเลียง คุ cues, HD, to to ını, glucose, ้ยสองคนเนาะเอืยกับน้องประมาณเจ็ดขวบกับเก่าขวบเนาะวานนี้เพื่อนเห็นเพื่อนก็เลยไปคุบเล็กน้อยนาะงาันี้คุบเล็กน้อยคุบแล้วก็คุบแต่ว่าเอื่อยคุบที่ทางคุบน้องได้เนาะมันนี้เอื่อยเอื่อยเห็นเนาะเอื่อยเอื่อยเอื่อยเห็นเอื่อยก็เลยแลนมาซอยเนาะดึงออกดึงออกมานนี้มันก็คุบขาเอื่อยได้บานนี้ขาเอื่อยได้มันกลับไปสีเนาะสีกบันนี้ ถือใส่แก่เขาขาดแต่เขาบริตายเนาะต่ว่าน้องน้องรุดมือไปหมอหนองแลนึกไปขึ้นไปบอกพ่อที่เป็นทหารมีปืนทหารนะพี่น้องมีมีปืนนี่แหละเนาะแล้วก็แลนลงมาแลนลงมาแล้วก็ยิ่งขาเนาะยิ่งขาไปแจ๊กแจ๊กนาดเนาะสะรกับจำบ่ได้เนาะแต่ว่าขวายิ่งขาเนาะแล้วก็บริจงใจเสิเหตุยังให้ขึ้นเนาะเ่ป้องกันแบบยาพืนกินอยู่เราเนาะที่นี่ เพราะว่าพอยิ่งแล้วเนเาะพอยิ่งแล้วยิ่งแล้วแล้วก็เพื่อก็นอนอยู่หันนอนจมกองเลือดอยู่หันเนาะนอนจมกองเลือดพเพื่อกะเลากใจไปโทษมาบอกข้างบ้านไปหลับเอามาเนาะไปหออกะบเพิ่นบ่นท่านตายดี่พี่น้องแต่ว่ากับเบิดเลือดนะเนาะเลือดเบิดในตัวแล้วเนาะเลือดกองเนื่นเนาะเลือดกองแถมพอดีเพื่อก็ตายอยู่หันเนาะ ส่วนเด็กน่อยซองคน,น่ะคนหนึ่งหลอดนาะคนหนึ่งกับเขาล่วงบานอันสาหัเนอขคนอันเนาะว่าลำใสแก่ขาเนอหนึงน่งยินขวาสสีนะที่มีพ่อข้อนนคนตายแล้วนนเนอคนตายแลเนะพ่น้องขึ้นนคนตายเลวตายแล้วก็เลยบานนี้แต่ว่าก่อนสิเขามหมู่บานมันตรงผ่านาลหมู่บานก็เลยบอกเออจะได้สิผ่านมาไหนท,ทุกทุกมู่บานคือบ่อยห้าเอาซบขามด้วยเนาะจำเป็นต้องเอาไปเผาอยู่ปา่าลงดิบเนาะ อยู่ผู้อยู่ยามคุณเนาะแ้วก็เก็บกระดูกมาเนาะเพราะว่าเอาทาผ้ามู่บ้านเขาก็จะว่าหายเนาะผ้าโบไร่กบก้นตายหูเขาโบให้ผ้าเนาะที่นีก็ผ้ากับไปเผาอยู่ป่าดงดิบแต่ด้เอากระดูกมาเนาะส่วนเด็กหน่อยที่แบบถือกัดใส่ใหญ่เนาะกับเขาโรงพยาบาลสาหัสก็อยู่มาได้ประมาณเจ็ดแปดปีอยู่เนาะสุดท้ายเพื่อ จะตายจะยังเนาะซึ่งซาลาแต่กะบ,บุหูเนาะเพราะว่าบริติตามเนาะเพราะว่าไม่อยู่ไทยหึงเนาะไม่อยู่ไทยกะสิบกว่าปีเนาะแต่บุหูว่าน้องเขาหันตายหรือยังแต่ว่ากะถ่ายออกข้างท้องเนาะเพราะว่ากะบุแต่คนที่ทำลายน่ะคนตายแล้วตายแต่เมื่อนะเพราะว่าถึงยิ่งเนาะแบบโอ้ยเรื่องนี้กับแบบสยองมากเลยที่นองแบบ แบบทุกคนกับรับบ่อใทุกทุกคนบกคิดว่าเรื่องมีสิเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าสิ่งที่เข้าคิดบ่เถึงเนาะ้าเมื่อนั้นเข้าผูกละไวหรือว่าเข้าหลอกละไวเรื่องกระสิบ,บกเกิดแต่ว่าเฮากับเหตุทุกอย่างเนาะ,เ,นะเพื่อค่วมปอดภัยของเฮากับ้คงการแล้วแต่เพิ่งก็ยังรุดออกมาเนาะเฮากับเสียใจเนาะที่แบบบ่ได้รักษาคนนานว้ถ้าสมมุติเฮาแบบเฮากับเห็ุ เต็มที่เนาะห่อก็เสียใจทั้งสองภายเนาะเ่อกกบูบูว่าที่เหตุจำนายเนาะพี่จะได้พี่น้องขิปนีเนาะมันเป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะโปรดใส่วิจารญาณในการรับสุมและรับฟังเนาะอาซาลาไตกะเรามาจากเรื่องจริงเนาะที่แบบประสบพบเจอมากเนาะเป็นญาติพี่น้องเนาะแต่กะเอายนามอะไ้เนาะเอายืมอ่ไรเนาะแต่กะฮู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะ แต่คนท,ที่เขาทำลายก็บูหว่ามีชีวิตอยู่บ่อแต่เห็นเขาบอกว่ากระโบนญ่เนาะกระบวตัวตอีกกะสั่มหันเลยเนะยาะใหญ่ก็สิใหญ่เรืองๆเนาะเสียใจเนาะเรื่องนี้กะแบบเออทุกคนกะเสียใจทั้งองฝพายเนาะน้องเนาะกะเป็นกำลังใจให้กันเนาะมีพระอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เนาะ เปจะได้พี่น้องคลิปนี้สาระแตะอาชิเลาวนไปวนมาเข้าใจรู้บอกโง่โง่เนาะถ้าบอกเข้าใจก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อเออคลิปนี้สาระแต่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใจก็กดแชร์เลยพี่น้องที่สำคัญเนาะถ้าให้มีเรื่องเล่าที่แบบน่ากลัวก็คอมเมนต์ใต้คลิป มาบอกซาลาไตได้ส่งไม่สาละไตสาละไตกรนะิเลาสุฟังคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้สาละไตกะคือสิจบแลงเงงนียยเท่านี้เนาะพี่น้นองเนานะเอาไว้ว่าฟังคลิปนาเนานะว่าสาละไตไมีเรื่องยังสิมาเราสุพี่น้องฟังเนาะได้รับรับป,ประกันคนหัวลูกทุกเรื่องเนาะแบบมีหลายเรื่องเนาะที่สารไตย,ยังบม่ได้เนะะล่าเนาะสันรับคลิปนี้กะบายบายด้วยพี่น้องบายบาย,บาย thank oh. you